ดชพระคุณท่านหลวงพ่อใหญ่อายุสิริมงคลครบ 72 ปี แต่วันนี้ต้นเงินของเราได้ทั้งหมด
เอ้าเป็นอย่างน้องแม่ พอเบาซะ
มันก็สิเงิน
หลายอย่างเล่าไปตีเหล็กสันดอก
นับกันนับกันนับกัน 21,000
384 บาทค่ะ
21,384 บาทอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อสาธุขอให้ห่างให้มีขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรเพชรมือที่แล้วตื่นมาสอบขอให้เบิดหนี้เบิดสินสู่ปู่สู่คนเด้อ
สาธุ เบิดหนี้เบิดสินเด้อจ้า
บ่เคยมีหนี้เลยสิหนู
ค่ะพ่อ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นใน FC แฟนคลับ และหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งให้โชคเต็มๆค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อนี้นี่แหละแอดมินก็ได้มีการนำเสนอคลิปที่ได้ขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะว่านี่เด้ออุ๋งอิ๋งน้องเว้าตัวเลขนี่แล้วเอาไปซื้อกันเพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์ค่ะพี่น้องมีทางต่างประเทศ หลายคนมักสิไปเที่ยวทางสปปแล้วนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งเว้าชัดเจนนะคะปรากฏว่าออกเต็มๆค่ะพี่น้องสำหรับทางสปปตอนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วออกหยังแน่นะออก 01 กับ 84 ค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเป็นจังไดอีหลาอุ๋งอิ๋งเว้าชัดเจน 384 นะคะเป็นจังใดแน่ FC แฟนคลับหลายคนถึงกับอึ้งถึงกับช็อกเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีหาลังคนได้กับอุ๋งอิ๋งหาลังคนบอกว่าถือ6บาทก็มี เป็นจังใดหมู่เจ้าว่า เนี่ยถือ6บาทซื้อ6บาทหาลังคนบอกว่าข่อยซื้อแตะบนแต่ว่าเลขมันออกทางล่างจังซี่แหมอันนี้มันอยู่ที่ดวงค่ะพี่น้องเป็นจังใดก็ดีใจกับผู้ที่ เพิ่นได้นำเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็ว่าโอ้ยออกอีหลีมาอีหลีออกเต็มๆตัวเลขที่อีหลาอุ๋งอิ๋งได้เว้าออกมา เป็นจังใดค่ะพี่น้องอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยสำหรับทางด้านพอยงยุทธเพิ่นกะนี่แหละได้มีการออกมาประกาศนะคะสำหรับต้นเงินเนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้นี่ได้เท่าใดยอดรวมทั้งหมดได้เท่าไหร่ อุ๋งอิ๋งน้องสิอ่านนั่นล่ะที่แรก แต่ว่าเหมือนจะมีแม่แม่ FC แฟนคลับฮ้องขึ้นค่ะพี่น้องว่า อันให้เลขให้เลขประมาณนี้ละมั้งอุ๋งอิ๋งน้องจังว่าหนูบ่อ่านดอกหนูย่านแม่แม่เพิ่นไปตีเป็นเลข อุ๋งอิ๋งว่าจังซี่แต่สรุปสุดท้ายน้องก็อ่านคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่อุ๋งอิ๋งน้องอ่าน3ตัวท้าย ยอดรวมทั้งเบิดนะคะ ยอดรวมทั้งเบิดนี่ก็คือ 21,384 อันนี้คือยอดรวมทั้งเบิด พอยงหยุดอ่านเฉพาะ 21,000 อุ๋งอิ๋งอ่าน 800 384 อันนี้คืออุ๋งอิ๋งอ่านค่ะพี่น้อง เป็นจังไดก็คืออ่านคนละครึ่งวันเถาะ นะคะนี่แหละแต่อุ๋งอิ๋งน้องอ่าน 3 ตัวท้ายก็คือ 384 แล้วเป็นจั่งใดออกเต็มๆ 84 เต็มๆค่ะพี่น้องบ่ต้องกลับเลยนะคะแต่ว่าห่าลางคนซื้อแต่ทางบน แต่ว่ามันออกทางล่างบัดทีนี้นี่ล่ะแนวมันจังแอดมินได้เข้าไปส่องเบิ่งในคอมเมนต์อยู่ค่ะพี่น้องปรากฏว่าก็มี FC แฟนคลับและหลายคนพากันได้โชคนำอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายต่อหลายคนอยู่ก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้นำเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าแล้วว่า2ทุ่มนี่ต้องได้เฮลั่นแล้วก็เฮจริงๆเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องห่าลางคนบอกว่างวดหน้าบอกใหม่อีกแน่เด้อแอดมินก็บ่การันตีค่ะพี่น้องว่าน้องสิหลุดมาอีกยามใดหลุดมายามใดก็เว้ายามนั้นนั่นล่ะเอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามทุกเที่ยเนาะพี่น้องเนาะนะคะรอบนี้ก็คือหลุดแบบจังๆหลุดแบบให้โชค FC แฟนคลับคักๆห่าลางคนว่าเบิ่งคลิปเจ้าอยู่ยามมื้อเช้าแต่ว่าบ่ได้ซื้อเสียดายแฮงห่าลางคนว่าจั่งซั้นก็มีเนาะพี่น้องเนาะห่าลางคนนี่บอกว่าซื้อไว้6บาทพู้นนะคะเอาถูกน้อยถูกหลายก็ดีใจเบิดแม่นบ่ซั้นนะว่าแต่ถูกนะคะก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็คือบ่มีหยังหลายนะคะมาดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้โชคก่อนเถาะนะคะส่วนคนที่บ่ได้บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เที่ยวหน้ายังมีใหม่ รอบหน้ายังมีใหม่วันเถาะแต่บ่การันตีค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งสิหลุดออกมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันน้องหลุดนี่นะคะแอดมินสิมานำเสนอสู่พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามทันทีและผู้ที่ได้โชคกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็อย่าลืมนี่ล่ะโอนมาลัยให้น้องนำได้น้อยก็โอนตามน้อยนั่นล่ะนะคะค่าอุ๋งอิ๋งน้องให้โชคแม่นบ่ซั้นเอาได้น้อยก็โอนตามน้อยได้หลายก็โอนตามหลายก็ว่ากันไปนะคะให้ขึ้นชื่อว่ามาลัย84จั่งซี้แหมอุ๋งอิ๋งให้โชคประมาณนี้ไหมคะพี่น้องโอ้ยแอดมินจำขึ้นใจเลย วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาเป็นจั่งใดเห็นเลข 34จักว่าบอกให้ซื้อสะให้จักว่าแม่นบอกให้ซื้อ 72 ถึงกับงงถึงกับอึ้งหมู่เจ้าคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่เห็นเลข 34แต่น้องบอกให้ซื้อ 72จั่งซี้แหมแล้วออกอีหลี 72 เต็มๆวันที่ 17 หลายคนนี่เฮลั่นกรี๊ดลั่นโดยเฉพาะเสี่ยนนท์ค่ะพี่น้องผู้ที่ติดตามตามติดอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบใกล้ชิดนะคะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าตัวเลขใดออกมาเสี่ยนนท์นี่เลาเมมไว้ในหัวเลาเบิดค่ะพี่น้องเมมไว้แล้วเอาไปซื้อแล้วก็ถูกจริงๆถูกฮอดเทิงลอตเตอรี่นะคะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าคักอีลอตเตอรี่นี่ก็คืออุ๋งอิ๋งจับให้สำเร็จเลข 72ปังคักปังแน่นี่แหละค่ะพี่น้องอยู่ใกล้อีหล่าอุ๋งอิ๋งมีแต่ปังไปหน้าอีหลีคนรอบข้างน้องซุผู้ซุคนหมู่เจ้าลองสังเกตเบิ่งผู้ใดก็ตามล่ะทุกคนที่อยู่รอบข้างอีหล่าอุ๋งอิ๋งลองสังเกตเบิ่งสิแบบมีคนรู้จักสิมีชื่อเสียง นะคะ แล้วก็ห่าลางคนก็รวยไปพร้อมกับน้องเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นถืกนำนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคิวการคิวงานทำการแสดงคือเก่าเหมือนเดิมปกตินะคะ เรียกได้ว่าบ่หยุดบ่หย่อนค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วล่ะนะคะ มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งในช่วงนี้ ก็บ่รู้ว่าสิมีคนเบิ่งบ่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ฝากกดแชร์ออกไปนำ สิฟ้าวตัดลงค่ะพี่น้อง ฟ้าวตัดลง มันดึกแล้วจั่งซี้แหม ห่าลางคนเพิ่นก็บ่เบิ่งแม่นบ่ซั้นเอา มันค่ำมันดึกเพิ่น ห่าลางคนเพิ่นก็นอนแล้วนะคะ นี่ล่ะ คันผู้ใดเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แบ่งปันกันไป วันเถาะ ดีใจนำกัน วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ให้ขึ้นชื่อว่าเทพีแห่งโชคลาภ คำคำนี้ค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าบ่ได้เอิ้นขึ้นมาซื่อๆ คำคำนี้มีที่มาที่ไป อย่างที่แอดมินได้มีการนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันแต่ละเทื่อ หมู่เจ้าคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่กับคำว่าเทพีแห่งโชคลาภ คนอิหยังเว้าตัวเลขใด แล้วก็ออกตัวนั้นจั่งซี้แหม ห่าลางคนบอกว่าทางกองสลากนี่เพิ่นคือสิติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ห่าลางคนว่าจั่งซั้นพู้นเด้ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งน้องก็เว้า น้องก็เคยว่าอยู่นะคะว่า หนูก็บ่รู้คือกันว่าตัวเลขที่หนูเว้าออกมา มันออก มันคือออกจั่งซี้แหม อุ๋งอิ๋งน้องก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ตามนั้นล่ะ ปังๆ หมานๆ นะคะ ปังๆ หมานๆ กันทุกคน งวดหน้ายังมีใหม่ ผู้ที่ถืกหน่อยก็ดีใจนำเพิ่น ถืกหลายก็แฮ่งดีใจนำเพิ่นแฮง ก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ คนเข้ามาเบิ่งคลิปแอดมินนำเสนอในมื้อนี้ล่ะ คนเข้ามาเบิ่งคลิปนี้หลายคนอยู่เด้ ก็คือสิถืกหลายคน แต่ว่าก็มีหลายคนที่บ่ถืกคือกัน ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่าเข้ามา สวัสดีค่ะ